ช่วงนี้ห่างหายไปจากเพื่อนๆอย่าว่ากันนะกำลังหัดไลฟ์สดต่อต่อสองวันแล้วค่ะ
ไลฟ์มา
วันนี้ไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ ถามว่าขายได้ไหมสองวัน <laughs> ไม่อยากบอกปังมากค่ะ ได้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ย
แล้วหนึ่ง
หลานสะใภ้สั่งเป็นกำลังใจในการไลฟ์ให้คุณน้านี้ได้ฤกษ์ปลูกต้นไม้แล้วค่ะ
วัน
สั่งกระถางมาใหม่ ไซส์ใหญ่มาก สิบเจ็ด นิ้วมารอบที่สี่แล้วชอบแต่งสวนแต่งบ้านมันทำให้บ้านดูดีขึ้น
สั่ง
เป็นคนดำแต่ว่าชอบสีขาวมันดูสะอาดตาสาวเขาขยันเอาต้นไม้มาให้จริงๆ
พี่
เราก็ต้องหากระถางมาปลูกตลอดไปเดินมาจนหัวหมุนอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะฟุ้งซ่านอะไรไปเรื่อยเปื่อยถ้านั่งนิ่งๆแฟนจะถามว่าคิดอะไร
เดิน ชอบคิด และแปลก
คนถ้าคิดแล้วยังไม่ได้ลงมือทำอาจจะนอนไม่หลับคิดย้ำทำอยู่อย่างนั้น
ย้ำ
แต่พอลงมือทำไปแล้วมันก็คิดจะทำอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆใครทำอะไรก็จะทำมั่ง
เห็น
ทำไมเขาทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้
ชีวิต
คนเรามันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยทุกคนว่าไหม บางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเราทำมั่งหยิบจับอะไรก็กลายเป็นดินเจกในหัวเยอะเกินไปไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
พอ โปร
เป็นคนอยากรู้อยากลอง ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ลงมือทำแล้ว วันนี้ปวดปวดหัวค่ะ ว่าจะเข้านอนแล้ว คงไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ ขอพักผ่อนสมอง พรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่ค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เป็นไงบ้างคะ ต้นไม้ที่บ้านคุณย่าสวยไหม วันนี้คุณแม่มาตัดโหระพาไปขายให้ได้มาหนึ่งร้อยนางตัดเองเอาไปขายเองเราอยู่บ้านเฉยๆรับตังค์ไว้มีโอกาสคุณย่าจะถ่ายมาให้ชมอีกนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ